จำเป็นต้องย่องเข้ามาในห้องอังสุมา
ตายแล้วทำไมมันมืดขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวเอาเทียนก่อนเอาเทียนก่อน
ด้วยความมืด บางเมียวสีจึงต้องใช้เทียน เพื่อดูความสว่างเพื่อไม่ให้ใครรู้ว่าตัวเองได้มา
โอ้ยพี่อังสุมาอยู่ไหนเนี่ยไม่น่าปิดไฟนอนเลยอ่ะ มืดไปหมดจะหาเจอไหมเนี่ย ไหนวะ
โอ้ย
อุ๊ย สงสัยมีคนอยู่ทางนี้ เปลี่ยนทางก่อนเปลี่ยนทาง
อังสุมาและอังสุนายก็หลับไหลด้วยความเพลีย พระเมียวสีนั้นพยายามที่จุดเทียนเข้ามา
โอ๊ยอะไรวะ ตัวอะไรวะ อุ๊ยสงสัยจะรู้ตัวแล้วเดี๋ยวปิดเทียนก่อนมันเห็น โอ้ยต้องใช้คำเอาโอ้ยมืดไปหมดเลย ตรงไหนเนี่ย
เมื่อแสงเทียนดับไปความมืดก็ครอบงำเธอจึงใช้มือคลำเอาเพื่อหาทางต่อไป
อุ๊ยตายแล้ว อะไรอ่ะ ยูยูอ่ะ ลองคำอีกทีสิ อุ๊ยตายแล้ว สงสัยต้องเป็นในอังสุนายแน่เลย เดี๋ยวต้องรีบเอาผ้ามาปิดก่อนทำงั้นเดี๋ยวมันเห็นนี่เดี๋ยวเราแย่แน่ๆเลยเดี๋ยวเราต้องฟ้องพี่แน่เลย
ในความมืดความรู้สึกอังสุนายนั้นก็หาได้รู้ไม่ว่า เขาได้เสียความรู้สึกไป2 ครั้งแล้ว ก็ยังนอนนิ่งอยู่ ดูซิว่าเมียวสี จะทำยังไงไม่ให้อังสุนายนั้นจับได้ว่าเข้ามาหาอังสุมา ยังไงวันนี้อังสุมาก็ต้องเสร็จเธอแน่ในความคิดของเธอ
ไม่รอดแน่
ไม่ให้หนีไปไหนใช้ผ้าห่มคลุมทีเดียวเลยเพื่อการพลาด
ไอ้ขโมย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 ถือไปเลยถือไปเลยขโมยอ่ะทำไมฮะขโมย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 
เดี๋ยวเอ๋สี โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย เยเสียง
แล้วมึงตะโกนขโมยทำไมกูเตะไม่ยั้งเลยเมื่อกี้
ตกใจอะพี่เอาไม่เอาสีเจ้าเองเหรอพี่ขอโทษ
โอ้ไม่เป็นไรจ้า
เอาแล้ว อยู่ดีก็พูดพลาดเข้ามา เดี๋ยวไม่ยาสีเจ้ามีอะไร แล้วทำไมไม่ตะโกนเรียกพี่ก่อน
โถพี่ก็ฉันเห็นพี่หลับอยู่ฉันก็ไม่กล้าปลุกอ่ะ
ปลุกได้ปลุกได้พี่
อะไรอ่ะ
เป็นอะไรเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ย
โชว์มายากล
โอ้ยตาย